สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พบกับช่อง ToysGang นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Mobile Suit รุ่นหนึ่งนะครับ ในแอนิเมชัน Mobile Suit Gundam เอ็ม เอส ศูนย์ แปด Team นะครับ Mobile Suit เครื่องที่กำลังจะคุยกันถึงก็คือ RX เจ็ดสิบเก้า G Ground Type นะครับ หรือว่าเป็นกันดั้มรุ่นใช้งานภาคพื้นครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า มันมีคุณสมบัติยังไง แล้วก็ ในส่วนของของเล่นที่ผมเก็บสะสมไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ RX เจ็ดสิบเก้า G Ground Type เนี่ยนะครับ มันเป็น Mobile Suit ที่ถูกออกแบบขึ้นมาเนี่ย เพื่อใช้ในการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าดูจากเนื้อเรื่อง Mobile Suit Gundam ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ซึ่งเป็นภาคหลักแล้วเนี่ย เอ็ม เอส ศูนย์ แปด Team ซึ่งเป็นภาค Side Story หรือว่าเป็นเรื่องคู่ขนานเนี่ยนะครับตัว RX เจ็ดสิบเก้า G เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย กันดั้มเนี่ยเป็นเป็นรุ่นที่ ผลิตออกมาไว้ใช้ในอวกาศนะครับแต่ว่า RX เจ็ดสิบเก้า G เนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องการผลิตแบบ mass production หรือว่า ใช้ผลิตเป็นจำนวนมากๆนะครับก็เลยไปเอาเศษพวก อะไหล่เก่าๆพวกต้นแบบเก่าๆของกันดั้มรุ่นอื่นนะครับที่เขาไม่ใช้แล้วมาทำนะครับตามเนื้อเรื่องเนี่ยผลิตออกมาได้ ยี่สิบ เครื่องนะครับแล้วก็ถูกส่งไปใช้งานบน พื้นที่แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็เคยมีการวิเคราะห์กันนะครับว่าน่าจะเป็นป่าแถวอินโดนีเซียกับประเทศไทยหรือมาเลเซียนี่แหละนะครับ ในในในเนื้อเรื่องเองนั้นเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า จี เนี่ยจะ ไม่ใช่กันดั้มเทพอีกต่อไปแล้วคือไม่ได้เก่งเทพ มันเหมือนเป็นรถไถคันหนึ่งที่ต้องมีนักบินเป็นคนขับนะครับมีพังได้นะครับซึ่งปกติเราจะเห็นว่ากันดั้มเนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์เทพเนาะหุ่นยนต์ที่เออแบบพลังงานสูงแล้วก็มีพลังทำลายล้างมากแต่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า จี ไม่ใช่ครับเป็นเป็นกันดั้มรุ่นภาคพื้นที่มีการใช้งานทั่วไปอ่ะเป็นเครื่องโหลอ่ะนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ย ผลิตมา ยี่สิบ เครื่องอยู่ในอยู่ในบังคับบัญชาของพันเอกโกชิมะซึ่งดูแลอยู่ในสิบสอง เครื่องนะครับโดยพระเอกโกชิมะเนี่ยก็จะมีหน่วยหน่วยรบ นะครับหน่วยรบหลายหน่วยที่เอาเอากันดั้มไปใช้หนึ่งในนั้นก็คือหน่วยรบที่แปดนะครับหรือว่าศูนย์แปด Platoon เนี่ยโดยได้รับกันดั้มไปสามเครื่องนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า จี สามเครื่อง ไอ้สามเครื่องเนี่ยก็มีหัวหน้าคนแรกร้อยตรีชิโร่อามาดะนะครับเป็นหัวหน้าคนขับ คนที่สองลงมาก็จ่าสิบเอกคาเรนโจชัวนะครับอันนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวในทีมนะครับเหมือนกันและนักบินที่สามก็มี มี สิบโทเทอร์รี่เซนเดอร์จูเนียร์นะครับเป็นคนขับ ทั้งสามคนเนี่ยแล้วก็มีมีมีผู้ร่วมงานอีกสองคนนะครับก็คือ มิเกลนิโนริสเป็นผู้ช่วยคนขับ hovercraft แล้วก็ คนที่เป็นคนขับ hovercraft แล้วก็เป็นคนที่คอย ฟังเสียงอะฟังเสียงฟังเจ้าพนักงานโซน่าคอยฟังหน่วยฟังเสียงศัตรูเนี่ยมาจากยาน hover เนี่ยอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าจะชื่อ เอเลดอร์แม็กซิสนะครับ รวมกันเป็นห้าคนในทีมนี้นะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูของเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆนะเกี่ยวกับ RX เจ็ดสิบเก้า G Ground Type รุ่นนี้กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ในตัวเดี๋ยวจะเอาอันไหนดีเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ตัวที่หยิบมาให้ดูเนี่ยนะครับตัวนี้เป็น เป็นงาน Candy Toy นะงาน Candy Toy ที่แนะนำไปในคลิปแรกนะครับไอตัวเนี้ยมันเป็น งาน G-frame นะครับที่ต้องเอามาประกอบกันสองกล่อง ไอ เจ็ดสิบเก้า จี เนี่ย มันอย่างที่บอกอะไม่ใช่กันดั้มเทพฉะนั้นตัวเขาเนี่ย ใช้อะไหล่หลากหลายในการทำนะครับโดยที่หัวเนี่ยนะครับไอ้ที่เขาสีเหลืองๆเนี่ยนะเมื่อตอนเด็กๆก็คิดว่ามันเป็นเท่ดีนะแต่จริงๆมันคือเป็นเสาอากาศครับ V-fin นะแล้วก็ไอ้ตรงเขียวๆข้างบนเนี่ยตรงยอดเลยเนี่ยอันนี้คือกล้องนะครับคือกล้องโอริสโคปนะเอาไว้สำหรับ ส่องเหตุการณ์ดูดูทัศนวิสัยภายนอกนะลูกตานี่ก็ด้วยนะปกติกันดั้มจะมีปืนกลอยู่สองกระบอกบริเวณหัวนะแต่ว่าด้วยความที่ลดต้นทุนการผลิตพี่แกก็ย้ายย้ายปืนเนี่ยไปอยู่ตรงหน้าอกแทน ตรงหน้าอกนะครับแล้วก็มีมีอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างอย่าง beam saber จะเห็นว่ากันดั้มจะมีดาบแสงอยู่นะครับ beam saber เนี่ยกันดั้มทุกรุ่นเนี่ยจะมี beam saber อยู่สองอันอยู่ด้านท้ายแต่เผอิญว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่จะต้อง แบกของไปด้วยนะเรียกว่าแบกเป้เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ที่ชอบแซวกันแบกเป้ในเป้เนี่ยในกล่องหลังเนี่ยมันจะมีอาวุธต่างๆมีบาซูก้ามีปืนสำรองอะไรมากมากมายอยู่อย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น ก็เลยมีการย้าย beam saber ออกไปซะแทนที่จะเอามาอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมก็เอา beam saber ออกเพื่อที่จะต้องเป็นพื้นที่ในการแบกของได้เราย้าย beam saber เนี่ยมาอยู่ที่ต้นขาแทนอยู่ตรงนี้ นะครับสองข้างเลยนะ ในส่วนที่กันดั้มภาคนี้ที่ผมพูดไปว่ามันให้รายละเอียดแบบที่ไม่เคยให้มาก่อนในกันดั้มเรื่องใดก็คือ มันเจาะ detail ครับ มันเจาะ detail ของกันดั้มแต่ละตัวว่า มันเอาพลังงานมาจากไหนนะอย่าง beam saber เนี่ยกันดั้มภาคกันก่อนเนี่ยคืออยู่ๆก็เอื้อมมือไปหยิบ beam saber ข้างหลังแล้วก็ฉายแสงมาเลย ฉายฉายออกมาเป็นพลังงานเลยแล้วก็ไปสู้กับศัตรูแต่ตัวเนี้ยมันมีอยู่ฉากหนึ่งอะใน เอ็ม เอส ศูนย์แปด ทีมบอกขนาดที่ว่า พระเอกเนี่ย ให้กันดั้มเนี่ยให้หุ่นยนต์เนี่ยไปหยิบ beam saber แล้วในตัว beam saber มีสล็อตมีซ็อกเก็ตอยู่ เสียบชิปเข้าไปมันจะไปพอดีกับมือ กับมือของหุ่นเพื่อรับพลังงานจากมือเนี่ยรับพลังงานจากเตาปฏิกรณ์ในตัวเนี่ยไปให้ beam saber ทำงานแล้วก็มีการปรับระดับได้ด้วยว่า beam saber ต้องการให้มีความแรงแค่ไหน หรืออย่างข้อเท้าเนี่ยข้อเท้าเนี่ยมันมีอยู่ฉากหนึ่งในทะเลทราย ฉากที่ว่าเดินเดินไปอยู่แล้วกันดั้มเกิดติดขัดเดินไม่ออกขึ้นมาก็เพราะว่ามีทรายเข้าไปติดขัดเป็นเป็นตัวกรองฟิลเตอร์ก็มีการเปิดไอเนี่ยไอตรงเนี้ยเปิดหน้าขาขึ้นมาเปิดข้อเท้าขึ้นมาแล้วก็ซ่อมบำรุงตรงนี้ได้ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนผมไม่เคยเห็นมาก่อนในกันดั้มเรื่องไหนนะอันเรื่องนี้จะทำให้เราแบบเออประทับใจมากเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับของเล่นที่ผมมีอยู่กันนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับเป็น กันดั้มจากสองงานนะอันนี้คืองานกันดั้ม G-Force นะครับไอ้ไม่ใช่ G-Force พูดผิด G-Frame นะครับงาน G-Frame ที่เป็น Candy Toy นะครับกับอีกงานหนึ่งนะครับงานนี้ นะงานนี้คือ เอส ซี เอ็ม Pro นะครับ High Complete อ่า เอส ซี เอ็ม High Complete Model Professional นะครับตัวนี้ไอตัว เอส ซี เอ็ม Pro เนี่ยจะเป็นกันดั้มจะเป็นงานละเอียดกว่านะครับแต่ตัวเล็กนะมาตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยแต่ว่ามีรายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนนะครับมี stencil ป้ายบอกคำเตือนต่างๆแล้วก็ ลวดลายต่างๆเนี่ยแล้วก็ detail รายละเอียดเยอะกว่ามากนะครับเยอะกว่าตัว Candy Toy เยอะนะแต่ตัว Candy Toy เองเนี่ยก็สวยนะครับสวย นะครับก็สวยอยู่นะอ่า Candy Toy ที่มีอยู่สองตัวเนี่ยที่ผมมีอยู่สองตัว เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า จี เนี่ยจะมีอยู่หัวหนึ่งเนี้ยเป็นหัวจิมอันนี้เวอร์ชันจิม head เพราะว่าในตอนหนึ่งของเรื่องเนี่ยอ่าจ่าจ่าสิบเอก คาเรนโจชัวเนี่ยแกพลาดท่านะไปโดนหุ่นฝ่ายซีออนหุ่นตัวนั้นชื่ออักไกนะครับอักไกโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เอามือเอาแขนเนี่ยนะครับ ทำลายหัวนะหัวกันดั้มไปก็เลยต้องเอา เอาหัวจิมมาซ่อมแทนเพราะว่าในสนามรบนั้นขาดแคลนอะไหล่มากๆนะครับเนี่ยเนื้อเรื่องกันดั้มภาคนี้มันมันเจ๋งตรงนี้แหละครับมันเจ๋งตรงที่ว่ามันมันอ้างอิงสงครามจริงๆว่ามันขาดแคลนยุทธภัณฑ์อะไรบ้างบางครั้งมีความยากลำบากในการติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรในภาคนี้มันมันมันบอกหมดเลยนะครับเลยก็เลยประทับใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือ กันดั้มภาคนี้ ไม่เทพอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไปแล้วนะครับพังเป็นนะ บางทีเจอคนแค่ไม่กี่คนเอาบาซูก้ายิงไปที่จุดอ่อนที่วางขาเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้กันดั้มตัวนี้เออทำให้หุ่นยนต์ mobile suit เนี่ย นะพังได้นะใช้งานต่อไม่ได้นะครับ ดูนะครับในรายละเอียดของมันนะครับ เอส ซี เอ็ม Pro เนี่ยเห็นไหมครับรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับ mechanic ต่างๆเนี่ยครบถ้วนถึงแม้จะตัวเล็กนะขนาดมาตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยเองนะครับ นะสูงแค่เก้าเซนติเมตรนะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับแต่ว่ารายละเอียดดีจริงๆนะลงสีมาครบถ้วนเลยนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดดีมากเลยนะครับ อันนี้ตัวงาน G frame นะ นะครับ จุดขยับนะใช้ได้เลยนะครับ สามารถขยับงอขาได้นะครับ งอขาได้เยอะนะ นะครับ งอขาได้เยอะขนาดนี้เลย นะ แขนก็พับได้เยอะนะครับ พับได้เยอะ action ได้เยอะอะนะ เพราะว่ามันมีโครงในมาให้ นะครับ อ้าวหลุดละ แต่หลุดอาจจะหลุดง่ายไปนิดนึงตามประสาทแคนดี้ทอยนะครับ อันนี้มีเพื่อนท่านหนึ่งให้ความรู้ว่าที่บันไดต้องแถมขนมเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ วางขายบนชั้นขนมในร้านค้าได้ นะครับ เป็นการเพิ่มตลาดก็ก็ฉลาดดีนะพูดถึง อันนี้ที่ค่อนข้างชัด อันนี้คือ ใช้โคมไฟแว่นขยายนะครับส่องผ่านโคมไฟแว่นขยายด้วย หมุนเอวได้หมุนอะไรได้นะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ จะเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยนะครับ สีเหลืองเนี่ย เสาอากาศแบบ V-fin นะครับ แล้วก็มีกล้องนะฮะปืนกลที่หัวไม่มีแล้วย้ายมาอยู่ที่หน้าอกแทนนะครับหน้าอกด้านซ้าย แล้ว ที่ทำให้ mobile suit รุ่นนี้เป็นรุ่นผลิตจำนวนมาก mass production เพราะอีกอันหนึ่งก็คือลดต้นทุนการผลิตครับ ต้องการให้มันราคาถูกที่สุด ก็เลยตัด core block ทิ้งไป core block คืออะไร core block คือปกติกันดั้มเนี่ยมันจะมีระบบดีดตัวครับ ดีดตัว ดีดตัวหมายถึงว่าเวลากันดั้มเสียหายจนยื้อไม่อยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีการดีดตัวออก ดีดตัวหุ่นชั้นตัวบนออก เหลือเป็น core block ตรงกลาง ตัวนี้มันกลายเป็นยานอวกาศเหมือนเครื่องบินเครื่องหนึ่งแล้วให้นักบินหนีออกมาได้ แต่เผอิญว่ากันดั้มภาคพื้นดินนะ ground type มันไม่ได้ใช้มันอวกาศมันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีระบบ core block นะครับ ฉะนั้นตัด core block ทิ้งไป แล้วนักบินอยู่ตรงเนี้ยนะ พอเวลาที่นักบินจะลงมาจากเครื่องก็จะมีมีสลิง สลิงให้โหน โหนลงมาจริงโหนโหนขึ้นโหนลงนะครับ เป็นระบบชักรอกเอานะโอ้โหอนาถามาก แต่ก็ ก็น่าสนใจครับ มันทำให้กลายเป็นเออกันดั้มชุดนี้มีรายละเอียดมี detail ที่เจาะลึกลงไปในอ่าส่วนของกลไกไปที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนะครับ งาน G-frame เนี่ยจะให้อาวุธมาจำกัดนะ แล้วก็ไม่ได้ให้แพ็คหลังเนี่ยไม่ได้ให้กล่องหลังมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงาน เอส ซี เอ็ม Pro ที่ผมมีอยู่เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยเปรียบเทียบกันดูนะครับ ใกล้เคียงกันแหละ ที่ เอส ซี เอ็ม Pro เนี่ยมีทุกอย่างมาครบเลย นะครับ ครบถ้วนหมด มีกล่องหลังมาด้วยนะครับ แล้วก็มีอาวุธมามากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมไม่ได้ออกมาจากกล่องนะครับ เปิดได้ เปิดแล้วก็เอาของใส่เข้าไปข้างในเนี่ยได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่อะไรไว้นะ อยู่ในกล่องตลอดนะครับ ถอดกล่องหลังนี่ออกมาได้นะเนี่ย พอถอดกล่องหลังออกมาก็จะ โอ้ไม่ค่อยได้จับเลยไม่ค่อยกล้าถอดเท่าไหร่ ออกไปละ เนี่ยนะครับ ถอดได้เหมือนกันนะ หนึ่งต่อสองร้อยนะแต่ว่ารายละเอียดดีมากนะครับเจ๋งนะนะตัวนี้รักมาก นะครับ อันนี้ ปืนที่ปืนที่กันดั้มรุ่นนี้นิยมใช้เราจะเห็นว่ากันดั้ม ไอ เจ็ดสิบเก้า จี เนี่ยนิยมใช้ปืนเป็นหลักในการโจมตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนขนาดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับเป็นปืนใหญ่นะปืนใหญ่ภาคพื้นเวลายิงก็ต้องตั้งโล่ก่อนตั้งโล่อันนี้ขึ้นมายิงนะครับ ตั้งโล่ยิงนะ อันนี้ผมมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับอีกเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน Pro Paint นะครับก็คือทำสีแบบ Weathering ทำสีเก่ามาแล้วนะจากกล่องเลย นะทำสีเก่าจากกล่องมาแต่ด้วยความที่ตัวมันเล็กมากก็เลยไม่ค่อยกล้าขยับสักเท่าไหร่นะครับ ลงสีมาเรียบร้อยสวยเชียวแต่ว่าไอ้ตัวขวามือเนี่ยตัวขวามือนี่ไม่ได้ Pro Paint นะอันนี้คือเป็นรุ่นปกตินะครับกล่องธรรมดาแต่อันนี้คือกล่องพิเศษนะครับโอ้สมัยออกใหม่ๆนี่แพงนะครับแพงมากบ้านเราขายกล่องพันกว่าบาทนะอันนี้ผมได้ ได้เป็นของใหม่ญี่ปุ่นมานะครับของเก่าเก็บนะสวยใช่ อ่า อันนี้ก็เปรียบเทียบ หัวจิมทั้งสองหัวจิมกับหัวปกตินะครับ ที่เหลือเป็น body เดียวกัน นะ ฉะนั้นใครสนใจนะครับสนใจ ไอ เจ็ดสิบเก้า จี Ground Type เนี่ยไม่มีสินค้าให้เลือกเยอะนะเป็นพลาโมก็มีนะครับ มีเป็น เอส จี สมัยก่อนมีเป็น เอส จี แล้ว เอส จี จะขายกล่องคู่จะคู่กับแซกนะครับแซกเขียวขายคู่กันแล้วก็มีกล่องแยกแล้วก็มามี มีเป็น ทำเป็น เอส จี ยู ซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็มี Master Grade นะครับ Master Grade หนึ่งต่อร้อยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกอะไร เอส ดี เยอะเลย เอส ดี อ่าที่เป็นหัวโตๆอ่ะนะเอาไปโหละสินค้าเขาหลากหลายมากใครสนใจก็ลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ